ใบตองแห้งอธุกิจแสวงสุขโพสต์ยินดีกับมิตรสหายที่ได้ผ่านเข้ารอบขอบคุณทุกท่านที่ไม่ได้ไปต่อแต่แสดงเจตจำนงการประกาศตนได้ทำให้คนจำนวนมากเข้ามาสมัครและร่วมรณรงค์ตอนเริ่มต้นมีคนมาปรามาสว่าเสีย 2,500 เข้าไปรองรับความชอบธรรมให้รัฐธรรมนูญเผด็จการคนคิดแบบนี้ไม่ตระหนักว่าการรณรงค์คือการดึงคนมาอยู่ข้างประชาธิปไตยและความชอบธรรมเช่นถ้าคนที่ประกาศตนว่าจะเข้าไปเปลี่ยนไปแก้ไขรัฐธรรมนูญถูกบล็อกจนตก ได้แต่ซอมบี้ข้าราชการคนโปรไฟล์โดดเด่นตกหมด ได้ใครที่ไหนไม่รู้สวที่ได้เข้ามาก็ยิ่งไม่ชอบธรรม
แน่นอนครับก็ เราต้องเข้าใจก่อน End game คืออะไรภาพสุดท้ายคืออะไรภาพสุดท้ายเราจะมีสวที่มาจากชาวนา10คน เราจะมีสวที่เป็นนักวิทยาศาสตร์10คน เราจะมีสวที่มาจาก กลุ่มสตรี10คนเราจะมีสวที่มาจาก SME 10คน ดังนั้นท้ายที่สุดเราจะมีสว จาก20อาชีพ20กลุ่มกลุ่มละ10คน อย่างกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ย มีผู้สมัครมาทั้งประเทศ609คน609คนเลือก10คน กับกลุ่มผู้สูงอายุมีผู้สมัคร 5,211 คนก็เลือก10คนเหมือนกันดังนั้นเราก็เห็นว่าการแข่งขันของแต่ละกลุ่มไม่เท่ากันนึกออกไหมครับ ปัญหาที่สำคัญเรื่องนี้คืออะไร ปัญหาที่สำคัญเรื่องนี้คืออะไรปัญหาที่สำคัญเรื่องนี้คือมันไม่ make sense ในการแบ่งกลุ่มอาชีพแบบนี้ มันไม่ make sense เพราะอะไรคุณคิดว่านักวิทยาศาสตร์ทั้งประเทศมีกี่คน คุณคิดว่าชาวนาทั่วทั้งประเทศมีกี่คน make sense ไหม ไม่ make sense คุณคิดว่านักอุตสาหกรรมทั้งประเทศมีกี่คน คุณคิดว่าชาวสวนทั้งประเทศมีกี่คน มันไม่ make sense ตั้งแต่แรกในการแบ่งกลุ่มแบบนี้ ดังนั้นมันจึงกลับมาถึงปรัชญา หลักการของการออกแบบการเลือกสวว่ามันไม่ make sense ตั้งแต่ต้น เพราะโดยธรรมชาติคาดเดาได้อยู่แล้ว ว่ากลุ่มศิลปิน ว่ากลุ่มสื่อมวลชน ว่ากลุ่มอุตสาหกรรม ว่ากลุ่มวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีผู้สมัครจะน้อย เพราะอะไรเพราะคนที่ทำวิชาชีพนี้น้อยกว่าเยอะมาก หมายความว่าอะไรชาวนาทั้งประเทศมีหลายล้านคน คุณให้สิทธิ์เขา10ที่ นักวิทยาศาสตร์ทั้งประเทศผมว่าทั้งประเทศไม่น่ามีเกิน 500,000 คนไม่ถึงด้วยคุณก็ให้สิทธิ์เขา10ที่เหมือนกันในการเป็นสวมันไม่ make sense ตั้งแต่แรกนะครับในการคิดระบบการเลือกสวแบบนี้ออกมาดังนั้นสภาพการแข่งขันที่แต่ละกลุ่มมากน้อยไม่เหมือนกันมันสะท้อนอะไรมันสะท้อน ถึงหลักเกณฑ์ ในการออกแบบการเลือกสวในครั้งนี้ว่ามันไม่สมเหตุสมผล นะครับ
ตอนนี้เริ่มมีกระแสของพรรคการเมืองเข้ามาจับการเลือกสวในครั้งนี้แล้วเหมือนมีการจับจองพื้นที่คนนู้นคนนี้มาเป็นสววางตัวไปจนถึงประธานวุฒิสภาเลย ตรงนี้เขาจะมีการตรวจสอบยังไงมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
อ๋อเลยครับผมไม่รู้เลยใครนะครับใครเขาวางใครเป็นประธานวุฒิ
หมายถึง
ผมอยากรู้เล่าให้ฟังหน่อย <laughs> ทำยังไง ผม กลับไปเรื่องเดิมครับต้องขออนุญาตอาจจะพูดซ้ำนะครับมัน ในฐานะประชาชนธรรมดาคนหนึ่งนะครับทำอะไรไม่ได้หรอกครับเราไม่ได้มีกลไกอย่างอื่นนะครับมันทำได้อย่างเดียวก็คือเปิดเผยข้อมูลให้เยอะที่สุดแล้วให้สังคมเป็นคนตัดสิน นะครับนั่นเป็นสิ่งที่ ทำได้มากที่สุดนั่นคือเหตุผลที่ทำไมต้องมาขอพื้นที่ข่าวจากพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนในการสื่อสารเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่เราทำได้ไปทำอย่างอื่นไม่รู้จะไปทำอะไรที่จะไป ขัดขวางกระบวนการนะครับที่ จ้างวานซื้ออะไรกันมาเนี่ยมันไม่มีวิธีอื่นครับก็ได้แต่หวังว่าความตั้งใจของพวกเราความหวังดีของพวกเราจะสื่อสารไปถึงประชาชนและให้ประชาชนให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันจับตาช่วยกันตรวจสอบครับไม่มีวิธีอื่นครับถ้าใครมีวิธีอื่นก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ
ในระบบการเลือกสวค่ะคุณธนาธรมองว่าทั้งระบบทั้งอำเภอจังหวัดไปถึงประเทศนะคะโอกาสที่จะมีการฮั้วในระดับจังหวัดไปถึงประเทศเนี่ยค่ะมันจะออกแบบมาในลักษณะแบบไหนที่ต้องเป็นการบอกทริคให้คนได้สังเกตอะค่ะ
ครับ คือผมคิดว่าในระดับจังหวัดเนี่ยนะครับถ้าให้เดานะครับรอบแรกทุกคนมีชื่อในใจหมดแล้วว่าเดินเข้ามาถึง จะกาใครถ้าคนที่อยากเป็นก็กาตัวเองหนึ่งกาเพื่อนอีกหนึ่งแล้วให้เพื่อนกาตัวเองแล้วก็กาเรา ถ้าคนที่อยากเป็นนะเขาก็จะไขว้กันแล้วก็เอาคนอื่นมา ส่วนคนที่ไม่อยากเป็นแต่ลงไปเลือกคนที่มีอุดมการณ์ก็จะกาคนอื่น2ใบ นะครับดังนั้นรอบแรกในระดับอำเภอผมเชื่อว่าทุกคนเข้าไปเนี่ย มีเบอร์ในใจอยู่แล้วว่าจะกาใคร ตัวที่น่าสนใจคือรอบ2ต่างหากรอบ2คือรอบไขว้นะครับรอบ2คือรอบไขว้ถ้าเกิดว่าข้อมูลมีจำกัดอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ผมเป็นชาวประมงผมจะรู้ไหม หมอคนไหนดี ผมเป็นนักอุตสาหกรรม ผมจะรู้ไหม ว่าชาวนาคนไหนดีมันไม่รู้หรอกครับถ้าเกิดว่าข้อมูลมีจำกัด เปิดเผยข้อมูลออกมามันจะทำให้ตั้งแต่การเลือกรอบ2เป็นต้นไปเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นเลือกคนที่ตัวเองเห็นว่าเหมาะสมได้ง่ายขึ้นไม่งั้นนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็ไม่รู้เลือกจากอะไรเลือกจาก5บรรทัด ใครอยากเขียนว่าตัวเองหล่อสวยเท่าไหนก็เขียนได้ใช่ไหมครับเลือกจากอะไรครับเลือกจากรูปถ่ายดูคนนี้โง่เฮงดีหรือเปล่าหรือว่าเลือกจากลายเซ็นอ่านลายเซ็นออกไหมลายเซ็นคนนี้เป็นคนขี้โกงไม่ขี้โกงนะครับดังนั้นต้องเปิดข้อมูลให้มากกว่านี้ ปัญหา ผมคิดว่าอยู่ที่ระดับอำเภอแล้วก็ระดับจังหวัดเยอะกว่า ในระดับประเทศผมเชื่อว่าพอเข้ามาถึงระดับประเทศแล้วการเลือกคนที่มีคุณภาพจะเป็นไปได้ง่ายขึ้นเพราะอะไรครับเพราะระดับประเทศรอบแรกแต่ละคนมี10เสียงนะครับ ไม่ใช่มีเสียงไม่ใช่มี2เสียงละรอบแรกในรอบอำเภอรอบแรกในรอบจังหวัด แต่ละคนมี2เสียงแต่พอถึงประเทศปุ๊บแต่ละคนมีเท่าไหร่ครับมี10ละ ดังนั้นอาจจะมีพรรคพวกของตัวเองที่ตเตรียมกันมาสัก5คน อีก5คนกาอิสระได้แล้วไอการกาอิสระเนี่ยถ้าเกิดข้อมูลเพียงพอคนที่มีคุณภาพนะครับ มีความน่าเชื่อถือทางสังคมก็มีโอกาสเข้าสู่รอบต่อไปได้ ดังนั้นผมค่อนข้างกังวลกับรอบอำเภอแล้วก็รอบจังหวัดมากกว่ารอบประเทศนะครับเพราะรอบประเทศมีคะแนนเยอะ ทำให้มีโอกาสนะครับที่ คนที่มีความน่าเชื่อถือทางสังคมผ่านเข้าไปได้เพราะอาจจะมีคะแนนเหลือพอมีคะแนนเหลือแล้วเราก็จะเลือกคนที่มีความน่าเชื่อถือเข้าไปได้นะครับ